ไม่ไกลจากสุพรรณบุรีมีเทวาลัยมหากายาตรีเทวีเป็นเทพแห่งแสงสว่างและปัญญาแห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทย
ซึ่ง และยังมีพิธีที่เชื่อกันว่าผู้ที่ได้เข้าร่วมจะมีสติปัญญา
มีความเจริญรุ่งเรืองและนำทางสู่ความดีงาม
ที่ทุกคนเห็นกันอยู่นี้นะคะ เป็นพิธีสวดกายาตรีมันตา
เป็นพิธีล้างบาปที่เชื่อว่าสามารถชำระล้างกายวาจาใจให้บริสุทธิ์และอีกหนึ่งพิธีคือพิธีบูชาไฟที่เรียกว่าพิธีโฮมัมค่ะซึ่งจะเป็นพิธีสำคัญในการบูชาพระแม่กายาตรีเทวีมีความเชื่อว่าไฟคือผู้นำสารเชื่อมโยงมนุษย์กับเทพเจ้าค่ะโดยเทวาลัยแห่งนี้ก่อตั้งในปี
และ หรือ ซึ่ง โดย ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
จบจนปัจจุบันก็เป็นระยะเวลากว่า สิบสี่ ปีแล้วค่ะ
โดยผู้ก่อตั้งสถานที่แห่งนี้ได้รับการชี้แนะจากครูบาอาจารย์สถานที่แห่งนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลมีความเชื่อว่าผู้ที่มีความทุกข์จะสามารถปัดเป่าความทุกข์ออกไปผ่านพิธีบูชาไฟเทวาลัยมหากายาตรีเทวีเป็นสถานที่บูชาเทพฮินดูจะมีพราหมณ์ทำพิธีบูชาไฟทุกวันนอกจากนี้ทุกปีจะมีงานประจำปีที่มีครูรูจีเดินทางจากประเทศอินเดียมาทำพิธีกรรมดั้งเดิมจากประเทศอินเดียเลยค่ะ
ให้สร้าง โดย โดย และ ค่ะ เพื่อ
รวมถึงพิธีบูชาไฟซึ่งเป็นการบูชาสูงสุดต่อองค์เทพในปีนี้พิเศษเพราะมีการสถาปนาวิหารพระแม่กายาตรีเทวียังมีพิธีการบูชาไฟเก้าเตาตามศาสตร์ของฮินดูอีกด้วยค่ะ
ซึ่ง และ ทั้งนี้เทวาลัยมหากายาตรีเทวีจะตั้งอยู่ในอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรี
สายมูใครอยากตามแอดไปก็ตามกันไปได้เลยนะ